ขยับ
ไอ้โน่มีขวานไหม
กูไม่มี
ใครก็ได้วะกูหน่อยใครก็ได้ ใครก็ได้วะกูให้หน่อยเพื่อนกูเลยตาย
กูว่าเองกู
เหี้ยแม่ง skeleton ธนู enchant พ่อ
ย้ายไปไหนอ่ะ
ย้ายไปข้างๆประตูนรกกันนะถัดจากนั้นไป
เราจะย้ายบ้านกันใช่ไหมเราจะย้ายบ้านกันใช่ไหม
ย้ายคอกไก่
ย้ายคอกไก่
โอ้
ฮ่าฮ่าปั่นมึงสลายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่ากูสร้างผิด
นี่ไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ยว่าแล้วสัตว์กูบอกมึงไงว่าแล้ว02ยิงด้วยไอ้เหี้ย
เราเดี๋ยว
มึงจะเจาะ นั่งเจาะไว้เด็กไอ้เหี้ย
เรามันก็พลาดกันได้แหละเรื่องธรรมดา คนที่ไม่
แล้วถ้ากูพลาดอ่ะถ้ากูพลาดอ่ะจริงถ้ากูพลาด
มึงมันโง่
กูมีก้อนหนึ่งกูมีก้อน
ชิ้นคุณเร็วๆดิชิ้นคุณเร็ว
พ่อมึง
เอ้ยอย่า
เดี๋ยวลองตีมันดิกินไปชูด
การแสดงชิ้นการแสดง
ยังอย่ามากวนกูถ้าไม่กวนกูมันเสร็จแน่
อ่า
แล้วถ้ากูกลัวกวนมึงอะ
มึงอย่าเอ๋อมึงเลิกเอ๋อพวกมึงอะ
เหี้ย
เฮ้ย
เออ อ้าว เฮ้ยเหี้ย โอ้ย ไอทีโอช่วยกูด้วย
กูฆ่าแล้วมึง นะ
มียูกินะ
ยูกิคือเหี้ยวะ
เสือไซบีเรียนี่หว่า
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ทีโอไฟไหม้
ร้านชาบู
เออเหี้ย
เอามึงจุด
เฮ้ยเฮ้ย
ผิด
อ้าวเออ
มาเร็ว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 มาก ค่อนข้างเร็ว
เหี้ย
โอ้
อีมัน
มาชิ้นกู
โอ้โห
มีขวานมีดาบ
เออเขามีคำถามนิดนึง
คิมปกติแรนดอนพีสปินเท่าไหร่
ใครมันปลูกต้นไม้ในบ้าน
มันขึ้นเองเว้ย
พีสปินเท่าไหร่
สาม
ทั้งเอามาคาบ
ยา
สัตว์เกิดได้
เชื่อกูดิมึงเชื่อกูดิ โอ้
เป็นซับแบบ
ไอ้เหี้ย
ไอ้แบบ
โอ้
ไฟร้ายไฟร้ายโอ้โหของออกข้างนอกด้วย อ่ะแล้วเวลามึงโดนกูยิง3040มึงเปลี่ยนไปละ
ไม่เปลี่ยน
แม่ไอ้เหี้ยโกหก
โอ้โห
อะไร
ไอ้ควาย
พยายามจะว่ายในลาวา
ไอ้ควาย
โอ้
แม่ไม่เกิดสักตัวอ๋อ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 โอ้โห
เอา โอ้
มันทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไก่
เฮ้ย
ไก่ตัวนึงไอ้เหี้ย
มึงให้กูออกเดี๋ยวนี้นะไอ้เหี้ย
ให้อาหารให้อาหาร
ไอ้เหี้ยสนสัตว์เลยนะ นี่
โอ้